ที่เราเรียนรู้มาก่อนเนี่ย ก็คือ เราสอนวิธีการดับ รอยแผลในใจ ไม่รู้เอื้อยได้ได้ได้ทันคอร์สตรงนั้นไม่ทัน คือไอ้รอยแผลในใจเนี่ยคือนามธรรม นามธรรมเกิดตอนไหนเอาเอาสมมุติง่ายๆว่า มีใครคนหนึ่งยืมเงินเรา แล้วเราต้องฟ้องร้องต้องอะไรฝ่ายแต่เขาเอามาใช้จนกระทั่งถูกบีบบังคับให้มาใช้ คือทาง รูปธรรมอะมัน เรียบร้อยแล้วสำเร็จจบเรียบร้อยแล้ว แต่นามธรรมใจเรายังจำอยู่นี่ขี้โกง ตกลงเขาโกงแล้วป่ะ
เคยโกง
ไม่ได้โกงเขาก็จ่ายแล้วไง ก็คือทุกอย่างคือหมายว่า ทุกอย่างถูกชำระเรียบร้อยแล้ว พอเข้าใจไหมแต่ ไอ้ความที่เรายังจำเขาอยู่เนี่ย
บาดใจ
เออไอ้ไอ้ที่บาดใจเนี่ยไอ้ คือแผลในใจพวกเนี้ย มันลบไม่ได้มันลบมันไม่มีวิธีลบทางทางด้านฟิสิกส์เลย physical นี่ลบไม่ได้ อันเนี้ยในทางพุทธศาสนาลบได้อย่างไร ก็ลบยังไงล่ะ ไอ้ไอ้รอยแผลทางใจเนี้ย ก็คือ พระพุทธองค์ให้เรา มองให้เห็นว่า มวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย มวลมนุษย์ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ล้วนแล้วอยู่ภายใต้ความกดดันทั้งสิ้น คุณเซฟว่าจริงไหม มินว่าจริงไหมอยู่ภายใต้ความกดดัน ความกดดันที่อยู่ภายใต้นั้นมีสองข้อ ข้อที่หนึ่งกฎแห่งกรรม นะข้อที่สองเขาถูกบีบคั้นด้วยกฎของอนิจจัง มีสองข้อ มีใคร เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอยากแก่มั้ง เราไม่อยากแก่แต่มันก็ต้องแก่ เราเกิดมาสมบูรณ์พูนสุขเราก็ไม่อยากตายแต่มันต้องตาย เห็นไหมเนี่ยกฎอนิจจังหนีไม่ได้อะ เพราะฉะนั้น ในจิตลึกๆของทุกคนเนี่ย ต่อหน้าไม่ได้แสดงออกแต่ความบีบคั้นที่อยู่ใน ดีดดิ้นทั้งนั้น ดีดดิ้นแบบเจ้าของก็ยังไม่รู้ตัวเลย นะด้วยกฎสองข้อ เมื่อเราเห็นว่ามวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ล้วนแล้ว อยู่ภายใต้ความกดดันทั้งสิ้น มีแต่ทุกข์ทั้งสิ้น ต้องพิจารณาให้เห็นมีแต่ทุกข์ทั้งสิ้นเลย ให้จิตมันไม่ได้มันพูดแบบปากเปล่า มันต้องเห็นด้วยตาใจ เมื่อเห็นด้วยตาใจแล้วเนี่ย เราถึง เห็นอกเห็นใจ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทั้งหมด เมื่อเราเห็นอกเห็นใจ ทุกๆสรรพสัตว์สรรพสิ่งเนี่ย ตัวเนี้ย ไอ้ความเห็นอกเห็นใจตรงนี้เราเรียกว่าเมตตาอัปปมาณญา เป็นการเมตตาไม่มีประมาณเพราะเมตตาสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ทั้งหมด อันนี้ก็คือ ทั้งจักรวาลเพราะกฎแห่งกรรมกับกฎอนิจจัง มันทั้งจักรวาล เมื่อเราเข้าใจอย่างเงี้ย การเมตตามันเลยรอบตัวหมด น่าใครค้านว่ามา คืออย่าเชื่อให้พิจารณา แล้วมีช่องค้านเนี่ยให้ค้านมันได้เป็นความรู้ช่วยช่วยกัน ของวันนี้เราก็ไม่ได้รู้มาจากไหนเราก็มันมาจากค่อยๆพินิจพิจารณา เรายังไม่ต้องค้านตอนนี้ก็ไปทำซะอีกคืนหนึ่ง เออ แล้วพรุ่งนี้ดูที่มันมีที่ค้านไหม ว่า ทุกสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งสิ่งของ สิ่งของก็อยู่ภายใต้ความกดดันกฎอนิจจัง เนี่ยมันกำลังทนการแตกดับอยู่ เมื่อจิตมันลงอย่างนี้ปั๊บเมตตาอัปปมาณญาถึงเกิดขึ้น คือเมตตาไม่มีประมาณ คำว่าเมตตาไม่มีประมาณตัวนี้เนี่ย เราเคยให้ ความ ความหมายมันว่าเป็นเมตตาอย่างสูงสุดแต่ไม่ใช่เป็นเมตตาแบบรอบหมดเลย แต่เมตตานี้นอกจากรอบแล้วมันเป็นกลางกลาง นี่คือธรรมที่พระพุทธองค์ค้นพบว่าทางสายกลางเนี่ยมันเป็นกลางกลางแต่รอบหมด เมื่อจิตจับอย่างนี้ได้ เมตตาอัปปมาณญาได้ มรรคที่เจริญอยู่ตอนนี้มันเลยกลายเป็นอริยมรรค เพราะมันใช้ทานที่เราใช้ปิติ มันเป็นเมตตา อัปปมาณญาแทน ปิติตัวนี้มันเลยสูงมาก เป็น อริยมรรค ปิติหัวใจเต้นลมออก นี้พอได้ปิติหัวใจเต้นลมออกที่เป็นอริยมรรค ตอนนี้รอยแผลทางใจอะไรต่ออะไร ที่เกิดขึ้น มันก็คือเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้นจริงไหมเมื่อกี้เราพูดแล้ว มันเป็นนามธรรมทั้งหมด เราเรียกว่าสมุทัย เมื่อสมุทัยมารวมกับมรรคนิโรธก็จะเกิด ทุกข์ก็จะดับมันดับได้หมดทุกเรื่องเลย นะมันดับได้หมดทุกเรื่องแต่เสร็จแล้วเนี่ย มันจะเล่นทีเผลอกับเรา ทีเผลอ ขั้นสำคัญที่ที่มันจะเกิดขึ้นกับพวกเราก็คือ ตอนเราพิจารณาเราก็ดับได้ พิจารณาเรื่องไหนก็ดับได้ ดับได้หมด พอดับไปเรื่อยๆเราก็ชักเก่งขึ้นดับไปเรื่อยดับไปเรื่อยจนไม่หลับไม่นอน ถามว่าทุกข์ไหมตอนนี้ นะถ่ายว่าทุกข์ไหม
ดับได้ไงก็เป็น
ก็
หมด
ก็มันมัว
ทางกาย
มันมัวแต่ดับมันเลยทุกข์
มัวแต่ดับ
แล้วก็มันดับไปเรื่อยดับไปเรื่อยมันไม่ได้พักผ่อนนะ
บอก บอก
เข้าใจไหมเนี่ย มันมัวแต่ดับจนกระทั่งไม่ได้พักผ่อน อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง พอคนที่ทำได้จะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
แต่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์
ก็ตัวเองยังไม่รู้ตัวเองทุกข์แต่มันจะไม่หลับไม่นอนจนกระทั่ง เฮ้ยทำไมเราไม่หลับ สองคืนก็แล้วสามคืนก็แล้วมันเป็นจริงๆเลย หลวงตาใช้คำนี้ว่าหลงสังขาร เนี่ยหลงสังขาร อ้าวแล้วทำไง อ้าวช่วยกันคิดดิเราจะ หลงสังขารแล้วทำไงเรารู้แล้วดับดับมันก็ถูกหมดอะไม่มีอะไรแย้งได้เลยมันถูกหมดทุกอย่างเลย ถูกถูกทั้งทฤษฎีถูกทั้งดับนามธรรมดับได้ตลอดอะแต่มันไม่หลับไม่นอน
เลิกดูเหรอคะหลวงพ่อ
ฮะ
เลิกดูเหรอคะ
เลิกดูได้ไงอะ มันก็ขึ้นมาอีกเราก็ต้องดับอีกอะ
อืมก็ปล่อยมัน
มันปล่อยไม่ได้
ขึ้นมาเหรอคะ
ปล่อยไม่ได้เราเมื่อเวลาเราทำอะไรอยู่เนี่ยเรื่องมันมาตามเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันปล่อยไม่ได้มันนับต่อไปเรื่อยๆ
เราต้องเราต้องมองเห็นว่าไอ้ที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับมันก็เป็นปกติของมันอยู่แล้วสนใจมันเห็นความเป็นปกติ แล้วมันก็จะออกมันจะค่อยๆออกมา
มันไม่ออก
งั้นก็
แป๋วออกได้ไหม
เพิ่มทานเหรอคะหลวงพ่อ
ไม่รู้
กลับมาเริ่มต้นเดินมรรคปกติ
อันนี้ปรากฏการณ์ตัวนี้ มันเกิดกับครูบาอาจารย์ทุกองค์ แล้วมันก็เกิดกับเราด้วย แล้วเราก็แทบบ้ากับมัน แล้วจนกระทั่งพอ สักพักหนึ่งเราไม่นอนสักสองคืนนะ คำสอนของหลวงตาก็จะหลุดออกมา พอหลุดมาโอ้ยท่านเคยสั่งเอาไว้แล้วนี่ ก็คือตัวลงเราเราดับไปเรื่อยดับไปเรื่อยอันนี้เราก็เห็นเลยเราชักทุกข์ ตัวลงเราทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะสังขาร เพราะความคิดที่ดับมา ตัวลงท่านบอกนี่ไงสังขารเป็นสมุทัย เมื่อเห็นสังขารเป็นสมุทัย เลยสังขารเป็นสมุทัยก็เลยเอาความคิดที่จะดับนู่นดับนี่เนี่ย เข้ามาอยู่กับอริยมรรค มันระเบิดให้เห็นเลย ลองทำดู มันจะดับพึบไปหมด ไอ้ของเก่ามันยังดับแล้วมันยังมี ยังมีผู้รู้อยู่ อันนี้มันดับแบบทั้งกระดานเลยผู้รู้ผู้รู้หายไปหมดเลย นะไปลองทำแล้วพรุ่งนี้เราคุยกัน นะอันนี้สำคัญนะเนี่ยกำลังเพียๆอย่างเงี้ยทำง่าย แต่ถ้าไม่เพียทำยากเพราะเราต้องไป พิจารณาดับเงื่อนดับเงื่อนนี้ดับเงื่อนจนมันไม่นอนแล้วจนเพลียเราถึงจะมาเจอ แต่วันนี้เดินทางเพลียๆเนี่ยเอาทางลัด
ยังงงนะหลวงพ่อยังไม่เข้าใจ
เมตตา
ก็เมื่อกี้เราพูดแล้วไง เราเห็นแล้ว สัตว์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 บุคคลตัวตนเราเขาทั้งสิ่งของอยู่ภายใต้ความกดดันทั้งนั้น หนึ่งกฎอนิจจัง สองกฎแห่งกรรมเราปฏิเสธไม่ได้ นั้นทุกชีวิตเนี่ยดิ้นรนหมดเลยไม่ใช่ทุกชีวิตทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ดิ้นรนทั้งนั้นน่ะ อย่างเราเนี่ยเราก็ดิ้นรนโดยเราไม่รู้ตัว ดิ้นรนให้สุขภาพมันจะเป็นไงวะ ดิ้นรนทั้งนั้นแหละทุกคน ดิ้นรนให้หนังเหี่ยวไปแล้ว ดิ้นรนวันนี้ กินข้าวมากไปท้องพุงอืดเงี้ยมันดิ้นรนทั้งนั้นเลยอยู่ภายใต้ความกดดัน ซึ่งมันมันซึมกินเราโดยเราไม่รู้ตัว
แล้วตรงเนี้ยคือ เรามองคนอื่นยังยังได้คราวนี้พอเมื่อกี้จะลองย้อนตีกลับมาดูตัวเอง มันไม่แตะตัวเองอะค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องแตะเราดูคนอื่นเพื่อน เราตอนนี้ที่เราคุยเนี่ยคือเราต่างคนต่างดูคนอื่น พอดูพอดูคนอื่นมันจะเห็นง่าย แต่ดูคนอื่นดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ เราก็เห็นว่ามันก็ถูกหมดเดี๋ยวเราก็ดับคนอื่นตลอดเวลา ตกลงไอ้ตัวเราที่ไปดับคนอื่นมันเลยเก่งอยู่คนเดียว เก่งคนเดียวแล้วมันไม่หยุด
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเพราะว่ามัน มันคือเห็นที่ดับคนอื่นแต่ยังยังเห็นพอจะตีตัวเองเนี่ยมันเหมือนยังเห็นตัวเองค่อนข้างชัดมาก
เออ
แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออก็ก็ก็ไอ้ตัวเองเนี่ยมันกำลังเป็นคนเก่งไงล่ะ เอาไปเป็นคนเก่งแต่มันฟาดฟันคนอื่นก็หมดเลยอ่ะแล้วมันก็ คำรามว่าเก่งอยู่ตลอด แล้วมาพอก็ไอ้ตรงเก่งอยู่ตลอดทำให้เราห้าว ห้าวเราเลย แทนที่จะพักผ่อนแล้วก็ไม่พัก เราก็ห้าวท้ารบไปตลอด
แล้วยังอยู่ได้ยังไงนะคะยังไม่ค่อยเข้าใจ
อืม ได้เข้าใจยัง
งงงง
อาจจะยังไปไม่ค่อยถึง
นะมันมันเป็น มันมัน มันสมการเนี่ยมันมันมันง่ายๆแต่มันซ้อนกันอยู่ คือมันซ้อนกันอยู่ที่ว่า ขั้นแรกเนี่ยใจเรายอมรับหรือยัง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้แรงกดดัน เออยอมรับได้แรงกดดันนั้นคือหนึ่ง กฎแห่งกรรม สองกฎอนิจจัง เมื่อ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและกฎอนิจจัง เรา เลยเกิด เห็นอกเห็นใจเขาเหล่านั้น เมื่อเกิดเห็นอกเห็นใจเขาเหล่านั้นจำไว้ดีนะ เราเลยตรงนั้นเขาเรียกว่าเมตตาอัปปมาณญา เมื่อเมตตาอัปปมาณยาเกิด มรรคที่เราเคยเจริญอยู่อะมันจะเปลี่ยนเป็นอริยมรรค เพราะตอนนี้มันเมตตาอัปปมาณยามันครอบแต่ของเก่ามันแค่เมตตาทีละเรื่อง เมตตาทีละเรื่องทีละคน พอเข้าใจนะแตกต่างกันแตกกันอย่างนี้แต่นี่มันเมตตาแบบนี้มันเมตตา เห็นอกเห็นใจหมดเลย เพราะทุกคนอยู่โดนกฎข้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมตตาแบบนี้เมตตาอัปปมาณยาแบบนี้ มันเลยเป็นอริยมรรค คือเมตตาหัวใจเต้นลมออกซึ่งที่เขาก่อนเมตตาหัวใจเต้นลมออกมันคือมรรค แต่นี่เมตตาเนี่ยมันครอบหมด ก็เลยเรียกว่าอริยมรรค เอาแค่นี้ก่อน นะใครสะดุดอีกไหมตรงนี้ พอได้อริยมรรค พลังของอริยมรรคเนี่ย ตอนนี้เราก็ดับแผลทางใจอย่างเดิมมาแหละ มันดับได้หมดทุกเรื่องแหละ แต่มันดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อย มันเรื่องอะไรมามันก็ดับได้หมด เรื่องอะไรมาก็เอามาแนบกับอริยมรรคมันก็ดับ นี่ตกลงว่าเรื่องในกอก็ดับในขอก็ดับในคอก็ดับใน กอไก่ในฮอนกฮูกมันก็ดับดับ มันก็ดับไปเรื่อยตกลงมันมองเห็นอะไรมันดับหมด ซึ่ง มันเป็นความคิดของเราที่ไปดับใช่ไหม มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่หลับไม่นอน พอไม่หลับไม่นอน พอไม่หลับไม่นอน เราก็จะเบลอเซ่อไปเลย แล้วเราก็จะงงง อ้าวเฮ้ยที่เราทำมานี่มันถูกก็เปล่า เอาปรากฏการณ์จริงก็ได้ เอาปรากฏการณ์จริงของ เต้ยก็ได้ แขกเข้ามาตลอดเวลาเงินรับทรัพย์ตลอด รับทรัพย์ตลอดรับ ตาบือเงี้ยก็รับตลอดอะแขกก็มาตลอด ตกลงเราทำงาน เพื่อความสุข ตกลงมันสุขก็เปล่าตอนนี้ <laughs> พอเข้าใจไหมเนี่ย มันมัวแต่ทำอ่ะ มันมาเป็นตลอดสาย พระพุทธองค์ก็เลยให้มองว่าไอ้ที่ทำทำทำอยู่เนี่ย มันเลยกลายเป็นตัวสมุทัยทำให้เกิดเรานะทุกข์ พอเข้าใจนะเมื่อกี้เราดับรอยแผลทางใจของคนอื่น ดับทีละเรื่องทีละเรื่อง แต่เนี้ยไอ้รอยแผลทางใจมันเกิดขึ้นกับเราเพราะเราเหนื่อย พอเราเหนื่อยเนี่ย เราก็เลยมองเห็นแล้วอ๋อวิธีดับที่เรากำลังดับอยู่เขาเรียกว่าสังขารเนี่ย มันคือสมุทัยมันเป็นเหตุให้เราทุกข์ พอรู้เป็นเหตุให้มันทุกข์ให้เราทุกข์เนี่ย จับมันมาแนบกับอริยมรรคที่เราทำได้แล้ว มันจะระเบิดให้เราเห็น เห็นไหมพูดปั๊บจินตนาการตรงว่าระเบิดให้เราเห็นเนี่ยไม่มีใครเข้าใจหรอก ต้องทำเอง แล้วถึงจะเห็นตรงนี้แล้วทุกคนพอทำถึงตรงนี้ก็จะเห็นมันตุ้ม พอตุ้มแล้วถึงจะเข้าใจ มันเป็นสมการซ้อนสมการอยู่ในจิตอย่างเนี้ย ไม่รู้คุณว่าพอเข้าใจไหม
มันว่ามันไม่ระเบิดมันไม่แรงมันเป็นละลายอ่ะ
เออ เออ ก็มันละลายหมดเรื่องไปเลยเออ
มันไม่ได้ตุ้ม
คือของเก่าเนี่ยมันละลายทีละเรื่อง ใช่ไหมเออเรื่องเรื่องนายคนนี้ขี้โกงอะไรก็ละลายไปเรื่องละลายไปทีละเรื่องแต่นี้มัน ล้มกระดาน มันต่างกันเท่านั้นเอง
มันจะเกิดหลังจากที่เราเพลียแล้วหลวงพ่อ
ก็ ก็เราเพียแล้วไงบอกเพียแล้วเราถือเอ๊ะตกลงเรานี่ ทำทุกอย่างเนี่ยมันถูกหมดแล้วแต่ทำไมทำแล้วเราทุกข์ มันทุกข์เพราะอะไรก็เพราะไอ้ตัวนี้มันคือเหตุแห่งทุกข์คือสมุทัย พอเจอพอรู้ว่าไอ้สังขารเป็นสมุทัย ก็จับมันมาแนบกับอริยมรรคมันก็ระเบิดให้เราเห็น มันเป็นอริยสัจตัวใหญ่ที่ครอบทั้งหมดอีกที เมื่อกี้อริยสัจที่เรา ที่เราทำอ่ะ เอาอริยมรรค เอาสมุทัยทีละเรื่องทีละเรื่องรอยแผลทางใจเรื่องหนึ่งมันก็ดับ ดับในกอไก่ ดับในขอไข่ ดับในคอควายมันดับทีละเรื่องเห็นไหมล่ะเพราะเราเอารอยแผลทีละเรื่องมา แต่พอเสร็จแล้ว พอเราดับไปทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ย ไอ้ตัวที่ไปจัดการดับตัวเนี้ย มันไม่ยอมเลิก เพราะมันเมามันในการดับ ตกลงมันเมามันในการมันเลยทำให้เราเนี่ยเพราะมันเป็นความคิดของเราไง ทำให้เราทุกข์ อ้าวมันก็เป็นความคิดของเราที่ทำให้เราทุกข์ตกลงมันก็เป็นรอยแผลของเรานั่นแหละ พอเข้าใจไหมเราไม่ต้องไปนั่งคิดว่ายังไม่ดับเรา เดี๋ยวมันจะออกมาตรงนี้แหละที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยทำงานแบบไม่เลิกลาตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้มันจะโชว์ออกมา พอโชว์มาเราก็เออนี่ไงมันเป็นสมุทัยก็ตัวเนี้ยเป็น แนบกับอริยสัจ เอ้ยแนบกับอริยมรรคมันจะเกิดอริยสัจ คืออธิบาย ยังไงก็ซ้ำเดิมซ้ำเดิม ถ้ามันยังไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจอย่างเดิม มันต้องลองทำ ทำ step ที่หนึ่ง step สอง step สามแล้วมันเกิดขึ้นในจิตทุกคนแหละ ทายได้ไหม
ต้องไปลองค่ะ
เออลองทำเดือดแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยค่อยคุยกัน นะเงื่อนมันสั้นน่ะแต่ต้องทำเป็นเป็นพอสมควรน่ะเป็นชั่วโมง นั่งทำเรื่องนู้นแต่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นระหว่างที่ทำไปนะความรู้มันก็จะเกิด เนี่ยเราก็เบาขึ้น อะไรที่คาใจมันจะเบาลง เบาลง จนกระทั่ง เรา สมมติยังไม่ดับหมดมันดับแค่ทุกเรื่องอย่างเงี้ย วันรุ่งขึ้นเราผัสสะกับคนเหล่านั้นเนี่ย เราเหมือนกับเขากับเราไม่เคยเป็นอริกัน ไม่เคยมีอะไรบาดหมางกัน มันจะอย่างน้อยก็ได้ความสบายตรงนี้ ระดับหนึ่ง ความแหยงแหยงไม่มีบางทีเราไม่ค่อยพอใจหน้านี้เจอครับมันก็จะ แหยงแหยงไม่อยากมองหน้ามันจะมีพิรุธแต่นี่มันหายไปเลย
อันนี้มันทำได้กับคนบางบางบางคนแต่บางคนมันจะยากบางคนง่ายบางคนยาก
ก็เข้าใจไงแต่พอระเบิดอันใหญ่แล้วมันหมดเลย มันทำได้ทุกคนเลยแต่นี่
แสดงว่ายังหนทางยังอีกยาวไกลค่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งไปท้อมันลองทำซะก่อนลองทำแบบที่เรานี่ซะก่อน
หลวงพ่อคะใช่เหมือนที่นกเคยส่งงานหลวงพ่อไหมคะที่ว่า มีวันหนึ่งเดินจงกรมแล้วเหมือนมันมีแผลในใจออกมาเต็มไปหมดเลยโดยที่
เออ
เราไม่สามารถควบคุมได้มันเหมือนเทออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
วันนั้นก็พยายามเดินจงกรมข่ม อะไรนะดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้ตอนเช้ามาฟังเทปหลวงพ่อนะคะ แล้วมันอ่าในเทปนะคะก็พูดถึงเรื่องของศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงตอนนั้นก็ เหมือนกับเรามีอ่า กลับมาเป็นมิตรกับทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นอริยมรรค ใช่ไหมคะแล้ว มันก็เหมือนเรื่องที่เป็นแผลในใจทั้งหมดมันดับไปเลยแต่มันไม่ได้ระเบิดเนี่ยมันใช่ไหมคะ
ก็มันก็ใกล้เคียงแต่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดใช่
เพราะมันยังไม่สรุปด้วยปัญญาตัวเองว่า
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ภายใต้ความกดดัน
อืม
เห็นไหมความกดดันสองข้อหนึ่งกฎแห่งกรรม
ค่ะ ค่ะ
สองกฎของอนิจจัง
อ๋อได้นกน่าจะได้แค่ข้อหนึ่งอะค่ะไม่ไม่ได้ดูอนิจจังแต่พอเรารู้สึกว่า
อ่า อืม
มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าขึ้นมาปุ๊บอะเรื่องที่มันเทมาเมื่อคืนมันหายหมดเลยค่ะหลวงพ่อนกก็เลยไม่ได้ทำต่อ
เอาก็มันก็ดับเฉพาะเรื่องที่พอศรัทธาต่อพระพุทธองค์แต่นี้
ค่ะ
รายละเอียดมันไม่ได้ลงไปว่าเพราะศรัทธาต่อพระองค์คือรับกรรมแทนใครไม่ได้
ค่ะอืม
ใช่ไหมแต่ไอ้ตัวที่พระพุทธองค์ไม่ได้อธิบายไว้คือ กฎไอ้อันนี้ไอ้กฎไตรลักษณ์
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างที่เข้าใจคือเหมือนว่าตอนช่วงแรกที่หลวงพ่อบอกคือเราจะมองเป็นบุคคลจะมองเป็นเรื่องเป็นเป็นเอ่อไปแต่พอเข้าใจตรงนี้แล้วว่าทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยอยู่ภายใต้ แรงกดดัน แล้วมันจะเหมือนเข้าใจว่า ก็เขาก็โดนกดดันนี่ก็โดนกดดันทุกอย่างคือกลายเป็นว่ามองเป็นทุกสิ่งทุกอย่างโดนกดดันเพราะฉะนั้นเราก็จะ
แต่นี้มันก็จะถูกให้เกิดอริยมรรค
ค่ะ
แต่นี้มันยังไม่เห็นไอ้ตัวสังขาร ไอ้ตัว
ตรงนี้ที่ยังยัง
ที่จะเอาตัวที่จะมาดับเนี่ย
ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ก็เนี่ยแหละมันยังไม่เห็นตัวสังขารเมื่อกี้นี้ ที่เราดับไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
คน
เราไอ้ตัวที่ไอ้ในกอไก่มีแผลกับเรา
ทีละเรื่อง ค่ะ
ในขอไข่มีแผลกับเรา แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยทุกคนอยู่ภายใต้ กฎแห่งกรรมทุกคนอยู่ภายใต้ กฎของไตรลักษณ์เอาอะไรมาดับอ่ะ เห็นไหมมันยังหาตัวไม่เจอไง เดี๋ยวมันจะเห็นไอ้ตัวตัวนี้แหละไปแทนไอ้ที่กำลังหาอยู่ <laughs> พอเข้าใจแล้วนะ เข้าใจเงื่อนก่อน แต่ยังไม่เห็นตัว แล้วก็ไปหาตัวอีกที ถ้าถึงมันจะถึง ปรากฏให้เราเห็น แต่มันจะ มันจะฟึบมันจะอะไรนั้นอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ กำลังที่เราหามันอ่ะ ถ้าหามันนานมากไม่แสดงตัวสักทีความแค้นเนี่ยหลวงตานี่มันระเบิดเถิดเทิงเลย
แล้วถ้าปล่อยวางไปเลยได้ไหม
ปล่อยวางมันก็ลุกขึ้นมาใหม่ ก็คือนี่ พอพอวางได้แล้วนี่ตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าเราค้นพบ ปรากฏการณ์ตรงนี้แหละ พอวันนี้ปั๊บเนี่ยท่านค้นพบตรงนี้ เอานะ เอามา ถกกันก็ไม่จบ แต่ต้องไปลองทำก็ทำตัวนี้ก็คือหาโจทย์ ก็เมื่อกี้ เราคุยกันเราเข้าใจแล้วเนี่ยตอนแรกๆเราเอาโจทย์ในกอไก่โจทย์ในขอไข่ดับไปทีละคนเราเข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้เป็นโจทย์ใหญ่แล้ว ก็คือที่เราบอกว่า ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็อยู่ในภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่กฎอนิจจังหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นอริยมรรคก็เลยเกิด แล้วตอนนี้เราจะเอาสมุทัยตัวไหนมาใช้ มันไม่ได้เอาในกอไก่มาใช้ไม่ได้เอาในขอไข่มาใช้
สมุทัยกับตัวผู้รู้ก็คืออันเดียวกัน
ใช่พอเห็นแล้วมันจะเป็นสมุทัยกับผู้รู้มันเป็นตัวเดียวกัน เห็นไหมมันขยายออกไปได้ตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวให้เขาไปทำก่อนแล้วถ้าเผยมาเดี๋ยวมันก็จับมาชนกันใหญ่แล้วมันไม่จบ เครียดไม่ได้นะต้องสบายสบายแล้วต้องยิ้มยิ้มอ่ะถึงจะออก เหมือนกับเราแก้ แก้ปมเชือกอะถ้าเรายิ่งเครียดแก้ไม่ออกก็
เราทิ้งมันไว้เราจะแก้ไม่ได้หรอ
ก็เป็นทุกข์ต่อ
อ้าว ก็ก็ไม่ไม่เป็นไรไงถ้าเราทิ้งไว้งั้นเราก็เวียนว่ายตายเกิด
ก็เป็นดินพอกหางหมู
เราก็จะไป
จะมัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ
มันมันจะมัดขึ้นหรือว่ามันแค่เดิมก็ได้ถ้าเราทำทานไปเรื่อยๆมันก็เรียนเวียนว่ายตายเกิดเดี๋ยวก็เกิดมาชาติต่อไปก็เป็นอย่างนี้อีกอะ ชาติต่อไปก็เป็นอย่างนี้อีกอะหมุนอยู่นะ แล้วเราก็มาเจอภายใต้ความกดดันอีก อย่าเพิ่งไปท้อมันสิ <laughs> ค่อยๆทำไปก่อน
หลวงพ่อตามที่นกเข้าใจนี่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้หลวงพ่อสอนมาจนถึงศรัทธาสามข้อนะคะแล้ววันนี้ให้เพิ่มอนิจจังเข้ามา
ไม่ศรัทธาสามข้อ
ศรัทธาสามข้อมันทำให้ไปลง
ที่ที่พระพุทธองค์ทำยังทำไม่ได้
ทุกคนอยู่ในกรรมของตัวเอง
เอ่อที่พระพุทธองค์ทำไม่ได้เราจะไม่ทำ
ค่ะ
แล้วก็กฎไตรลักษณ์เนี่ยแถมเข้ามา
แถมมันมา เหมือนท็อปปิ้งบนไอติมนะหลวงพ่อ
อะไรนะ
เหมือนท็อปปิ้งบนไอติมค่ะวันนี้ได้วิปครีมกับเชอร์รี่
เออเอา เดี๋ยวก็อ้วนอีก
แต่ก็
เข้าใจ
หลวงพ่อคะหลวงพ่อคะ เวลาที่สมมติว่าเราทำไปถึงเรื่องมันระเบิดมันหมายความว่าระเบิดทีเดียวแล้วจบเลยไหมคะหรือว่ามันจะกลับมาอีกแล้ว
ไม่ไม่กลับแล้วพอระเบิดแล้วเราเข้าใจทั้งหมดแล้วเรา มันระเบิดแล้วเราเข้าใจมันหมดแล้ว ระเบิดด้วยความเข้าใจ มันไม่ใช่ระเบิดแบบ แบบ อะไรอยู่ดีระเบิดแล้วเราก็นั่งเซ่ออยู่ไม่ใช่ มันอ๋อเหมือนกับ เหมือนกับอะคิวมิดิสอยู่ในอ่างแล้วร้องยูเลกาอย่างเงี้ยเราเรียกอย่างเงี้ยปรากฏการณ์เนี้ยว่าระเบิด อ่ะค่อยๆเลย
จับใจความ
ก็มันมันก็คงไม่ง่ายนัก เพราะพระพุทธองค์ก็สอนไว้แค่เนี้ยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสองพันกว่าปีแล้ว ใครที่ทำตรงนี้ผ่านก็พ้นไป ใครไม่ผ่านก็ไปนั่งวิเคราะห์ไปเรื่อยๆ ก็เนี่ย ทั้งหมดที่เราเรียนรู้ บทธรรมของพระพุทธเจ้าเพื่อประคองจิตมาเข้าเงื่อนนี้ แล้วก็ เข้าเงื่อนนี้วิธีที่ ที่จับเพื่อมาสมการนี้มาโซเนี่ย ทุกอย่างเราเข้ามาถูกต้องหมดแล้วแล้วมาอยู่แค่เนี้ย ก็เหลือแต่ การคอมพิวมันออกมา
ขอถามอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่พ่อบอกว่าต้องต้องหลวงพ่อบอกว่าต้องไปทำการทำคือพิจารณาหรือว่าการทำ
ก็
เดินหรือว่า
ก็ก็ไอเดินเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดอริยมรรค
ค่ะ
เนี่ยได้อริยมรรคแล้วตั้งไว้เฉยๆแล้วตอนนี้เราก็หานายกเข้ามาชนรอยแผลในที่ขาดในก
มันก็ดับไป
อ่ามันก็ดับไปเรื่องนี้ก็ดับไปเรื่องนี้ก็ดับไป
หมายความว่าเราก็ต้องนั่งใกล้
แล้วต่อไปเราไม่ต้องหาเราอยู่เฉยๆจิตมันหาเอง เรื่องอะไรที่ค้างอยู่ในจิตอะมันก็คือรอยแผลทั้งหมด มันก็จะเอามาชนชนเออเสร็จแล้วเราก็เข้าใจหมดแล้วก็ทั้งหมดอยู่ภายใต้ความกดดัน ถ้าชนชน แล้วเราจะดับอย่างนี้ไปไม่เลิกไม่ลา ถามว่าเราเข้าใจหมดไหมเข้าใจหมดแล้ว แต่มันยังดับทีละเรื่องทีละเรื่อง
ก็อย่างที่แบบมาอย่างเวลาจะปฏิบัติจะปฏิบัติเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อให้ทุกข์น้อยลงแล้วก็เพื่อ
เอาว่าดับว่าทุกทุกที่คาใจสำหรับในกอไก่กับเราหายไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะอาจจะเป็นบางเรื่อง
ทุกในขอไข่ก็หายไปเลยเนี่ยทุกมันจะหายอย่างนี้เลย ทุกในคอควายก็หายมันก็พอทำไปได้กี่คนก็หายเท่านั้น แต่มันก็ยังทำไปเรื่อยๆตรงทำไปเรื่อยๆมันเกิดทุกตัวใหม่ คือทุกที่ มันขยันเกินไป นี่เราก็จะงงมันจะขยันเกินไปกันนั้นหรือ เออก็ลองทำดูสิ
แสดงว่ายังไม่ได้ทำเยอะพอควร
<laughs> ก็ทำเยอะเราก็เห็นว่ามันไม่จบไม่สิ้น ก็ลองดู ก็ขนาดเรายังโดนมันหลอกก็ต้องสองวัน <laughs> เอานะเดี๋ยวไปทำก่อนคืนนี้ นะเวลาใครทำแล้วยังเซ็งๆเลยก็เดินซะหน่อย แล้วก็ไปนะนอนทำนอนทำนั่งทำได้หมด
นอนทำนั่งทำแช่น้ำทำ
เห็นไหม การ การภาวนาวิธีพระพุทธเจ้าง่าย นอนทำก็ได้นั่งทำก็ได้ แต่ให้ทำคือให้นั่งค่อยๆ ประคองจินตนาการ เอานะ